การที่คนอ้วนก็เพราะมัวแต่คิดว่าตัวเองขาดพลังงานครับ ความเข้าใจผิดของคนที่อ้วนลงพุงคือชอบคิดว่าตัวเขาเองขาดพลังงานเลยต้องกินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวจะขาดพลังงาน พลังงานจะไม่พอใช้ เพราะมโนว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานเดียวของร่างกายเรา แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเราขาดพลังงานจริง แล้วร่างกายเราสร้างพุงขึ้นมาได้ยังไงล่ะ เข้าใจหรือยังครับว่าการที่เราอ้วนที่เราลงพุงมันเป็นเพราะว่าเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินโคตรๆฟังดีๆนะ คุณไม่ได้ขาดคุณกินเกิน คุณเลยอ้วนได้ไง ถ้าฟังแบบนี้เสร็จแล้วหลายคนมักจะชอบคิดต่อว่าถ้าเราอยากผอมก็แค่กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงสิ แต่ร่างกายมันไม่ได้ตื้นขนาดนั้นอีกสิครับ เพราะร่างกายของเรามันต้องการพลังงานเท่าเดิม ถ้าเราตัดคาร์โบไฮเดรตลงและเราไม่ชดเชยด้วยอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ร่างกายเราจะทำงานได้ในโหมดปกติ การกินคาร์โบไฮเดรตต่ำๆโดยไม่ชดเชยด้วยอะไรเลย ก็เหมือนมือถือเราที่เปิดโหมด energy saving mode คือร่างกายเราจะทำงานได้นะ แต่มันจะทำงานแบบกระดอกกระแดก และระยะยาวก็จะพัง การลดการกินคาร์บเพียงอย่างเดียว และหวังว่าจะผอมอย่างยั่งยืนเป็นสิ่งที่ไร้สาระและเป็นไปไม่ได้ในระยะยาว สิ่งที่มีสาระกว่าคือการลดการกินคาร์โบไฮเดรตลง และชดเชยด้วยไขมันครับ เพราะไขมันเป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดของร่างกายมนุษย์ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตและไขมันที่ดีที่สุดต่อร่างกายมนุษย์คือไขมันสัตว์ การยอมกินไขมันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ร่างกายเราผอมลงได้ แต่ยังคงทำงานได้ปกติ โดยไม่มีปัญหาสุขภาพใด ๆ ในระยะยาว ถ้าอยากผอมอย่างยั่งยืนทั้งๆที่ไม่อดอาหารไม่ออกกำลังกาย ให้ทำความเข้าใจใหม่ว่าทำไมคนกินไขมันเยอะๆอย่างคนกินคีโตถึงผอมลงแทน ถ้าคุณเข้าใจจริงๆนะ คุณจะผอมลงแบบไม่ทรมานเลย